ลูกพี่ลูกพี่สิริมีอะไรจะถาม
ได้เลยสิริถามมาเลย
อะไรเอ่ยเป็นแท่งๆแทงแล้วเจ็บแทงแล้วน้ำตาไหล
ลูกพี่ตอบได้เหรอสิริมันจะไม่น่าเกลียดเหรอ
ตอบได้สิทำไมจะตอบไม่ได้ลูกพี่ตอบมาเลย
กำ
กำบ้านเมืองสิบักลูกพี่คำตอบคือเข็มฉีดยา
อีหลาผู้งามเนี่ยรถซื้อรถมาติ
แม่นจ้ะ
อีหลามักกันเด็กหน่อยหรือมักผู้เฒ่า
ผู้เฒ่านี่แหละจ้ะ
เอานี่คือมักผู้เฒ่า
มันจังตายไว้
คุณเป็นคนเขมรใช่ไหม
คุณดูตรงไหน คุณดูตรงไหนคุณเอก
คุณไม่ใช่คนเขมรเหรอ คุณรู้จักภาษาเขมรไหม
ไม่ค่อยรู้
ภาษาอังกฤษเก่งไหม
อังกฤษ
เก่งไหม
โอ้นี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับ
มะม่วงภาษาอังกฤษ
สวายส์
ม่วงอะไรนะ
สวายส์
หมา
จะแก่
เนี่ย บ้านนอก
สรอกกราว
ถ้าเธอชอบอะไรเสี่ยงๆอ่ะ เรามีผัว เธอเสี่ยงไหม
ทำไมพี่ถึงเสพยาครับ
เพราะใจสั่งมา
พี่เสกครับพอเสพยาไปแล้วรู้สึกยังไง
14 อีกครั้ง
พี่เสกครับแล้วพี่เสพยาตอนไหน
ตอนฝนตกที่หน้าต่าง
ว้า ตอบไปชื่อเพลงเลยอะพี่เสกครับ
ครับ
แล้วพี่ไปชนของที่ไหน
พันทิพย์
แล้วพี่ไปยังไงอะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พี่เสกครับใช้เวลาเสพนานไหม
5 นาที
พี่เสกครับ
ครับผม
กระแสสังคมโจมตีด่าพี่พี่รู้สึกยังไง
เกลียดตัวเอง
แล้วพี่ต้องการอะไรจากแฟนเพลงครับ
เคยรักฉันบ้างไหม
แล้วพี่คิดว่าตอนนี้อยู่ในสภาพแบบไหน
อะไรก็ยอม
พี่เสกครับแล้วพี่คิดจะเลิกยาไหม
ไม่ยอมตัดใจ
พี่ไม่กลัวติดคุกเหรอ
ไม่ต้องห่วงฉัน
แล้วเวลาของขาดรู้สึกไง
สมสาร
แล้วพอดูเข้าไปเยอะของขึ้นแล้วเป็นไง
รู้สึกคันหู
คนละเพลง
นักเรียนคิดว่าอาชีพไหนที่น่าอายที่สุดในโลกคะ
ปะยางค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันโดนล้อทุกวันค่ะ
รู้ไหมคนอะไรน่ารักที่สุด ก็ไม่รู้สินะ บอกหนูหน่อยดิ อยากรู้จังเลย
ผู้ชายมันแย่ผู้หญิงมันเอาเปรียบ คนอย่างนี้มันกระโจก จกนิ้วเดียวเนี่ยกับไข่จกสองนิ้วสามนิ้ว
เดี๋ยวมันแง่กันตี
แง่ แง่ก็มาแง่ซื่อๆจักเอาอีหยังมาทางข่อย
เอาบ่มันค้อนต่อป้องเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพนบอก
มาแล้ว ข่อยค้ำเบิ้ง ข่อยว่าเป็นแขนมัน ข่อยว่าแขนจังไหนคือบ่มีนิ้วมือ
มันทางใส
ทางก้นนี่แล้ว
ทางก้น
ขันทางข้างหน้าข่อยสิปากสิ
เอาหยังละป๋า
ว่าอยากได้กางเกงยีนไปให้หลานสาวจักโตนี่นะ
สิซื้อให้หลานนั่นผู้น้อยผู้ใหญ่ซ้ำใดล่ะ
ว้ายเบิ่งเบิ่งกะซ้ำโตนี่เด้สูงกะซ้ำกันหุ่นซ้ำกันนี่ล่ะน่าสิใส่กันได้นะอยากได้แบบโตใส่อยู่นี่แล้ว
เอากางเกงมือสองกะสิเอาบ่เดี๋ยวนี้ป๋า
มาถอดให้ซะ
โอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะถอดให้บ่ได้ดอก
ถอดบ่ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวป๋าถอดเองมา
ว้า โอ้ยเนาะเอาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ป๋าคันสิถอดเอาเองนั่น1,000เด้เอาอยู่บ่
1,000กับ1,000มามักแล้วตัวนี้
เอาอีหลีบ่
ตกลงโอเค
กางเกงเก่าโตละพันหมาละมือนี่เงินมาเงินมา
ว้ายเงินจังได้ยังบ่ได้กางเกงอยู่
เอาถอดเอาเลยสัน
ปาดมาขาวคักแต่ละนี่ลงในกระโดเลมอนพุ่นนะ
เอาคือบ่ดึงลงให้มันสูดแน่คือดึงขึ้นคือเก่าละบัด
กูลืมไป
ลืมหยังล่ะ
กูบ่มีเงิน
เอาห้าเอ้ย